ตอนนี้กำลังสิเขาไปในเมืองพี่น้องเลยกาบสุขสบายดีพอแม่พี่น้องส,สุขสุขคนเด้อครับะว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะก็ยินดีตอนฮับขอ้อสองวงเงินบรรณาพาทัวร์เนาะพี่น้องเอยซึ่งตอนนี้นะบงเงินก็ไดเดินทางเขาตัวเมืองใหญ่ของขตดแขวงอัตตะปื้อเนาะพี่น้องผาบรรยากาศตลอดทางให้พี่น้องในเบิ่งไในชมนํากันพี่น้องเอย อันนี้คือทุ่งนาะเขาเขตบ้านสาม,มัคคีพี่น้องสวยงามเนาะกำลังเคียวท่านแตกกอพี่น้องเยซึ่งเวลาการเดินทางนะในตอนนี้กาได้อยู่ประมาณอยู่หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีพี่น้องเลยเกือบจะเข้าเจ็ดโมงแหละกะอยกกระเป๋าเนี่ยในมือนี้เพราะว่าเจ็ดโมงเนี่ยเขาสีเขาเวียกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่ฮู้ว่าหน้าเวียเฮาเพิ่นสิให้เฮ็ดแนวใด้น้ำมื้อนี้ถ้าเบิง่งทารุนน้ำกันน้ำมื้อนี้พี่น้องบูฮว่าทางเอื้อยเพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดแนวใด้ว้าวติดตาสะอ่อนกกกกดูนะเขาปลูกพืชซองฝากท่างเลยเนาะพี่น้องอยู่ทางหน้าจะมีวงเวียนเนาะไปทางซ้ายนยจะแม่นไป เขตเมืองพุวงเนาะพี่น้องเลยตรงนี้จะเป็นวงเวียนเนาะ,นะเป็นไปเมืองพุ่งส่วนเข้าไปซื้อตรงเลยนะเมนเขตเมืองสามัคคีไสเนาะพี่น้องเลยอันนี้เป็นเขตบ้านสามัคคีไสเนาะพี่น้องจะมีหานคาท้ายเคือองโกซางเนาะตามเป็นทางนะตอนนี้เวลาอะไรอยู่ เกือบเจ็ดโมงเลยพี่น้องเอ и. อยับเฝ้าเนี่ยเขาไปโดมาไลยคืมเลยอ,อยู่ท้องฟ้าคือพ่นสิตกนะ้ำมือนีิเบืองแล้ววาสซองสามมือเลยพี่น้องเออยทางบ้านนี่พ่นบโตกพี่น้องเออยเดี๋ยวเอาแวร์ใส่น้ำมันเนาไอ้เพ่นแวร์เติมน้ำมันก่อนตอนเสาเนี่ยลดกลา,ายพี่น้องเออย เจ็ดโมงนะเอไปเหวี่ยงไปงานในไลายพอสุขควรคือบรรยากาศเนี่ยอัเศราพี่น้องเลยใน,นกรงเขตแขวงอัตปือ้อเบิงเมคคือพนสีตกเนี่ยมืดขึ้นเลยอยู่พี่น้องเลย การวาฟนสิตกแหละแรงมือเนี่ย้ะเบิงเด้อเมืดคึ้มเลื่อยอย่ทางเขตเมืองสนามใสแนวเนี่ยฟนสิตกแหละพี่น้องอันนี้คือเม่นำเซกองเนาะพี่น้องไอทีไล่สู้ประทะกันกับเม่นำเซคมานนะ่ะแม่นำเซกอง ส่วนเบื้องนี่จะเป็นตลาดเมืองไม่แต่ว่าตลาดเมืองไม่แหละตลาดใหญ่เ<อ>ดี๋ยวนี้ก็มีไฟแดงไฟเขียวอยู่พี่น้องไฟอำนาจเนาะอยู่ในขเขตแขวงอัตตปรือแต่ว่าเข้าใจาติดตั้งบ่ท่านเมื่อสุ่บางสุบร์นะติดตัต้งบางบอน บางบอนบางพื้งทีคือตรงนา้นนี่ก็มีไฟเขียวหน่อยไฟเขียวอยู่ไฟใดอยู่พี่น้องเอ้ไฟเขียวมีจุดเดี่ยวในวงไฟแดงไฟเขียวเดี๋ยวไอ้พันส์ศิพาเหลียวซอยตัวไดนเนาะบรเคยไปคือกันนะเขตเมืองเขตเมืองอันนี้เขาบวกงินกับ บมคอยได้ไปโอ้เหลียวแถวนี้เคยไปตัวแถวนี้เคยไปยุแถวนี้เคยไปไอ้นาะยเคยไปเฮ็ดวัดประจำตัวนะเคยไปอยู่พี่น้องเลยเฮ็ดบ้านเซยหญ่เฮลโลสบายดีไปสุดก่อนนี่เกือบลงพี่น้องเลยเกือบลงสุดก่อนนี่กเกือบลงทางนะ อันนี้คือ,อนาจ่าโ <ไป S 1> บท่นนานหอดเขตบ้านซีใหญ <ไป S 1> ่หรอกเนาะตามเบิงนี่ยังโบแมนจุดนีน่ไปอีกจุดหน,นึ่งเนาะเบิอ้องอายพื่นผาไปนะบบเงินกับบค่อยได้มานะทางเขตบ้านนี่พี่น้องเลยหากข้างแหลกนะที่ได้มาเขตบ้านนันนี่เจ้าไปห้องเกียร อันนี้คือถนนภายในเขตบ้านนอกถนนภายในบ้านเพิ่นตัวเมืองใหญ่ด้ตาในเขตบ้านนอกคือคือเขตบ้านเฮ้าบ้านนอกส้นบบนบี่จะทางแดงกะเป็นลุมเป็นบ่อคือกันเลยเนาะเขตตัวเมืองใหญ่บบโอ้รดเต้นคือกันนะบัดนนี้เต้นระเบมอยากคุค้นๆอยู่เพาสุี สอาปีก่อนเนี่ยเคยมานะเคยไปเฮดเวียกแทบนีเนาะตามเส้นทางเนี่็เคยไปคุณคุณตาอยู่ว่าสีผ้าเห้ามาเอ็ดอยู่จุดใดพี่น้องเลยมาเบืองน้ำกันนะหายเบิองสีผ้าไปเหมือนนี่<อ>เคยไปอยู่สุดก่อนเนี่ยสองปีก่อน,เ,นเคยไปอยู่ Nää nah, nuht มา <c oughs> เวียกงานเมื่อนีิมารับงานพี่น้องเอ้ยสองมือนีิมือหนึ่งสองคนเขาก็บอกสองคนเราสิตังเป็นวะ อโอ้ตังบนนี้บนมีห้องน้ำด้วยเนาะสองห้อง ขิดบ้านสีไงเพื่นโบกใกล้สีแล้วนะไปะไปน้ำเพลินเพื่นโบกขับงานโบกอยู่รุมคนคนนัน้นโบกเดี๋ยวสองคนเขาเอามามาเนี่ยคอยกับไอซีบันจกสีเฮ็ดแนวใ,ใดพี่น้องเป็นไฮก่อวันนี้เน่ะคือเป็นไฮเฮ้ามาก,ก่อตรงนี้ ให้เขามาโกหน้าต่างป้องเยี่ยมบนนี้ต่างป้องเยี่ยมแล้วก็โกึ้นนะตอนเนี่ยเพื่อนกาพาเข้ามากเมียนใหม่อีกแยกพี่น้องเลยไปคนละคนพี่น้องโอ้สิว้บอเมียนใหม่เบิดเนี่ยก็เมียนต้นมากงตัวนี้ออกเบิดแลวก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้ออก เจองานหนักพี่น้องอยตอนนี้เขาเจ้ามาคนใหม่แหละพี่น้องอยใส่รถไทยนี่แหละ ใหรก็จ้าจะเที่ยวละเซนคนใหม่เที่ยวละเซนทอแต่ง ก่อนเน,ะนาะเอารถนะเบาเพิ่งเมื่อก่อนปุนนน๋ยใหญ่ปุ๋ยใหญ่ปุใหญ่โอ้แต่ว่ามอของการตำรวจเด้อตำรวจการตำรวจอยู่ข้างล่างบอนคอยไปเห็นบัตรประจำตัวตอนนี้เอาก็ได้กลับพี่น้องเอ้ยพาสมบรรยากาศตอนแรกนะ รถติดกลยสินรถยังลลยอยู่ทั้งนั้นไฟเขียวบัวทามจะคของรถฝืนยังฝืนยัง,ง,งไปทางซื้อเลยบ่อ,อเลยว่า អន្តរទេចាប់ប្រតិបត្តិអត្តនិកសានលុតអើចាប់បៃនោះជ <wirine> ើមទ like <olduğums> no. ឹកចុកអំតើបាទលោកបាទនហាមែនຕ້ອງໄດ້ត บรรยากาศย่มเรีงค่ะจะเคยไปเฮ็ดเวียกจะเฮ็ดเพิ่มเมื่อทางซื้อเลยบอก เสก่องกระไลเติบได้เนาะในขว้าเสก่องพี่น้องไม่ยามเป็นการยากนีเ่นนเลยแนะนำเสก่องเนาะคือว่าพ้นสีตุ่มตรงนั้นคือผู้สะพ้องนะผู้สะพ้องที่พานสนานมัคคีมาบาดโครงไว นำปลาอยู่ได้อยู่ถึงว้ารถมาลายเนาะยามเร็กเนาะ เอาเหลือกี่แยกเหลือกีกันอาหารบ้ามีเหลียวมันจะแซงนะแซงไม่ได้ล้อปันรถเยอะเกินแซงบ่อยดอกรถลายปันเลย แค่แนวไ่เลี้ยวเลี้ยวไปปุกข้างหน้าข้างล่างรถท่วมลายน่ะรถข้างหน้ารถข้างหน้าก็มีเยอะ ขายเครื่องวัสดุกอาา่อสร้างไปทางเวนบอดดีกว่า สำหรับคลิปนี้กาขอออำลาผระจากพี่น้องเอาเพียงเสนีหเด้อพี่น้องเอ้ยขอบจุนมขอบใจพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาสมเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขปู่สุขคนมีลำรวยลำรวยเด้อพี่น้องบายบาย